เกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆ คนที่ต้องการเล่นแล้วได้เงินไปด้วยรับทรัพย์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูครับภาพกราฟิกของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับดีครับวันนี้เราเข้ามาอยู่ในช่วงของ Cyber Pop นะครับ Metaverse นะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ เกม Play to Earn นะครับ แบบ MMO Action MMO นะก่อนจะไปฟังยังไง ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังไปดูintro กันก่อนเลยดีกว่านะครับเกม Cyberpop เป็นผลงานชิ้นเอกนะครับของเกมออนไลน์ระดับ AAA ที่พัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยีบล็อกเชน ผู้เล่นลงทะเบียนเกมและถือ NFT ของ Cyberpop และสะสมคะแนนประสบการณ์ตัวละครและรับเงิน สกุลเงินของเกมโดยการเอาชนะศัตรูบนแผนที่ต่างๆ ในช่วงเวลา ผู้เล่นสามารถสร้าง NFT ได้เช่น craft NFT นะครับตี NFT เช่นอาวุธของตัวละครสิ่งอำนวยความสะดวกในเมืองเสื้อผ้า ซึ่งสามารถขายต่อสาธารณะในตลาดซื้อขายได้ นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถออกแบบแผนที่เกมของตนเอง และบันทึกข้อมูลในบล็อกเชนดังนั้น Cyberpop จึงเป็นเกม UGC ที่แท้จริง โอเคนะครับ ก็เกมน่าคาดการณ์ว่าเร็วๆนี้น่าจะเปิดประมาณเดือนหน้านะครับสำหรับเกม Cyberpop โอเคนะครับ เรามาดูที่ตัวเกมเลยนะครับ ตัวเกมก็เป็นแนว Play to Earn นะครับซึ่งมีตัวเหรียญ <coughs> ตัวเหรียญที่เขาใช้ก็คือ CYT เป็นสกุลเงินในเกมนะครับทั้งหมดแล้วก็จำนวนโทเค็นทั้งหมดคือ120 ล้านเหรียญCYT สามารถซื้อขายตัวละครในเกม อุปกรณ์ฉากของเกม และกล่องสุ่มกล่องกาชาแบบเปิดได้ ผู้เข้าร่วมที่ถือ CYT สามารถโหวตและตัดสินใจทิศทางการพัฒนาของเกมได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นโทเค็นที่ใช้ในเกมเป็นหลักนะครับ แล้วเรามาดูหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับเขาบอกว่า Find real you in this new world ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณในโลกใบใหม่นี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่โอเคนะเล่นผ่านมือถือได้นะครับนี่ครับ Cyberpop New World นะครับคือออกแบบมาก็โอเคนะครับออกแบบมาดีนี่นะครับ ก็ในการเชื่อมต่อของตัวเกมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นกระเป๋า MetaMask นะครับแล้วนี้ก็คือ ทิศทาง roadmap ของเขานะครับเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ตอนนี้ ปี 2022 น่าจะเข้านี่นะครับ ออกเอกสาร white paper เผยแผ่การสาธิตออนไลน์เนี่ยเปิดร้าน NFT ก็ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ที่หน้าตัวเกมน่าจะออกมาสู่ตลาดให้เล่นกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นทีมงานของเขา นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาดูคร่าวๆเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับที่ cyberpop.online นะครับ แล้วก็นี้เป็น partner ของเขานะครับ ก็ partner เขาก็มีเยอะนะ นี่ครับ partner มีเยอะเลย โอ้มี Binance ด้วยนะครับผม แล้วก็ ตัวเกมนะครับก็เป็นการต่อสู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีขายกล่องMystery Box นะครับขายกล่องเหมือนกล่องลุ้นดวงอะนะ ครับ ก็เกมจะเปิดเดือนหน้าก็ยังไงฝากใครสนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ลองไปติดตามดูก็มีทั้งใน YouTube นะครับ YouTube ก็อย่างที่เปิดไปให้ดูช่วง ต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องตัวอวตารของเรานี่นะครับ ตัวอวตารแล้วก็ไอเทม มีไอเทม ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจในตัวเกม Cyberpop นะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เป็นเกมแนว Action MMO นะครับ ก็จะมีช่อง YouTube ของเขาด้วยเนี่ย YouTube ก็ ใคร อยากติดตามลองเข้าไปดูนะครับ ช่อง YouTube ก็มี Cyberpop นี่นะครับ ให้ดูอีกอันหนึ่งดีกว่า นี่นะครับ ซึ่งมองว่าก็เป็นเกม Play to Earn ที่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพ ในมุมมองด้านภาพ ด้านกราฟิก ด้าน ตัวเกมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่อาจจะต้องไปดูที่ตัวเหรียญนะครับ ถ้าเป็นใช้เป็นเหรียญเดียวแลก earn ออกมาง่ายก็ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลาย ๆ เกมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เกมส่วนใหญ่ที่เป็นแนวAction MMO RPG นะครับ ก็ถือว่า earn เหรียญออกมาเนี่ย <laughs> บางทียากนะครับ 2-3 ต่อ แต่ถ้าเกมนี้มาแล้ว โอเคตอบโจทย์ได้ earn เหรียญออกมาได้ เร็วหรือว่าขั้นตอนในการ earn ออกมาน้อย ผมว่าเกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆ คนที่ต้องการ เล่นแล้วได้เงินไปด้วยรับทรัพย์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูครับภาพกราฟิกของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลยในระดับที่สวยงามนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เดือนหน้าจะออกมาเป็นไง อันนี้ผมก็เปิดเจอแล้วแบบเฮ้ย เกมก็น่าสนใจนะ เล่นแล้วแบบหูภาพก็โอเคสวย แล้วก็เป็นเกม Play to Earn ก็เลยวันนี้ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ว่าให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ ลิงก์ YouTube ของผู้ผลิตของเขานะ ท่านก็ลองไปดูเอานะครับผม ก็คลิปนี้เป็นแค่การแนะนำและรีวิวนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุน เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีให้ลงทุนนะครับ เพราะว่าเกมน่าจะออกประมาณเดือนหน้านะครับ ก็ใครสนใจลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ กับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็ เป็นตัว เหมือนเอกสาร white paper ของเขานะครับ ในตัวการใช้เหรียญต่างๆนะครับเนี่ยครับการกระจายโทเค็นของเขา แล้วก็ มาดูที่ ตัว บทบาทตัวละครนะครับ ตัวละครก็จะมีนี่ครับตามนี้ คาคูลูเชียเจ้าชายแห่งดินแดนทรายนะครับ มาเนลลี่ ในหัวหน้าโจรนะครับ หัวหน้าโจรขโมยม้าซาฮักด้วยอ๋อ นี่ครับลาซีลานะครับ เกมนี้ก็จะมี การทั้งตีค้าบวกหรือว่าอะไร ในพวกดาบพวก NFT เสื้อผ้าต่างๆนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งแข็งแรงของตัวละครนะครับ แล้วก็มีการ เห็นเขาบอกว่าจะมีการซื้อขายในตลาดได้ด้วยนะครับ ตีสามารถตีแล้วก็ไปขาย แล้วก็อาจจะมีเล่นผ่านโซเชียลเล่น เจอออนไลน์กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับในด่านนะครับ ก็ต้องรอดูครับกับเกมนี้ Cyberpop นะครับ ก็คลิปนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจดูรายละเอียดผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านยังไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ